สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ แล้วนี้ อี พี ที่ สิบเจ็ด ผมจะมาอัปเดตทีม Scholar ของผมที่ผมเคยจัดไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็นทีมอินดี้นอก meta ราคาประหยัด แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาเล่นไปได้จนแบบ มันสูงมาก <laughs> จนนายทุนอย่างผมแบบภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะเอามาแชร์นะครับว่าการจัดทีมแบบนอก meta หา skill ที่มัน combo กันแล้วมันลงตัวเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลจริงๆ ยกตัวอย่างนะครับทีมนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า part หลักเนี่ยคือผมจะเน้นเป็นเขาลัง สามลังเลยเพื่อที่จะ combo กันได้ แล้วก็จะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรหางอาร์จิกแล้วก็มี Spiky Wing ด้วยเห็นไหมครับไอตัวนี้ล้วงได้ แล้วก็มีโคลาโร่สร้างจี้อันนี้ก็มีแยมกับบาร์ฟทุกอย่างมันลงตัวเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู skill แต่ผมอยากให้ดูก่อนว่า นี่ฮะ ดูในตาราง Scholar อันนี้คือทีมเกสโนวาทีมนี้ วันนี้เล่นได้แบบ ปังมากๆครับมีแค่ยี่สิบจี้เล่นไปได้สามร้อยสี่สิบสอง แล้วถ้าดูสถิติวันอื่นเนี่ย ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่แบบ สองร้อยกว่าๆอาจจะมีบางวันที่แบบ ฟอร์มไม่ดีแต่วันนี้คือฟอร์มดีมากนะครับ นี่ สองร้อยสี่สิบร้อยกว่า แล้วก็อยากให้ดู battle นะ คือตอนเนี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ สามารถเล่นมายืนอยู่แถว rank สองพัน หนึ่งร้อย ได้แล้ว จริงๆแล้วผมก็คิดว่าที่มายืนตรงนี้ได้เนี่ยเพราะว่า rank บนๆเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบค่อนข้างหลากหลายนะครับผมมีทีมแบบ หลากหลายมากๆที่เราจะต้องเจอ แปลกประหลาดเต็มไปหมดเลยเขาก็อาจจะทดลองทีมกันแล้ววันนี้ดันแบบชนะรัวๆได้ทีละสิบแปด สิบแปด จนเป็นผลอย่างที่เห็นนี่นะ เก็บวันนี้ไปได้สามร้อยสี่สิบสองขวดอ่ะกลับมาที่ทีมครับ ทีมก็ให้ดู skill คร่าวๆแล้วกันเผื่อจะเป็นแนวทางที่สามารถไป ปรับประยุกต์ใช้เอาเองได้นะครับ ตัวแรกก็ อีกครั้งหนึ่งเป็นเลปไทที่มี skill ล้วงครับไตรสไป แล้วก็มีโคทาโร่แล้วก็มีสแกรี่ลังเพื่อเอาไว้ combo แล้วก็มีการ์ดศูนย์หนึ่งใบครับกับแอคโพสมันดูแบบ basic มากเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็ speed สี่สิบเพื่อที่จะโคทาโร่เกนจี้ได้ เวลาเจอกับตัวที่ speed สูงกว่านะครับผม ก็มาดูที่ตัวไฮไลท์อีกรอบหนึ่ง นี่ครับเป็นน้องป่าที่ไม่ใช่ป่า สมชื่อทีมเกสโนวานะ ปลาที่ไม่ใช่ปลา เลือด สี่สิบแปด speed สี่สิบหก ไม่มี part ของปลาเลยนะครับผม การ์ดเนี่ยจะแบบมี Spiky Wing อันนี้ถ้าศัตรูเกาะหนาๆเนี่ย เปิดไปมันจะใช้ใบอื่นต่อเนี่ย มันจะเจาะเกาะได้แรงขึ้น สอง เท่านะฮะ มันเป็นผลของ debuff Fragile แล้วก็ Why So Serious เวลากัดปลาเนี่ย จะ heal เลือดด้วยนะครับ แต่ถ้ากัดตัวอื่นก็ไม่ heal แล้วก็มี Feather Lung ครับ เป็นเข่าลังของนก เอาไว้ combo กับการ์ดลังจะแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Allergic Reaction อันนี้สามารถ combo คู่กับ Fragile อันนี้ได้ ก็จะทำให้ Allergic แรงนะครับผม ย้อนกลับไปปึ๊บ แล้วก็อยากให้ดูหน่อยนิดนึงว่า <laughs> ไอตัวเนี้ย ตอนเนี้ยมันมีแค่ตัวเดียวในเกมนะ ผมลองไป search ดูแล้ว ชิ้นส่วนเหมือนกันหมดเนี่ย เนี่ย อ มีแค่สามตัว และสองตัวนี้มันปากมันก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น The Chosen One <laughs> ทีมนี้มีหนึ่งเดียวในเกม อ่า แล้วก็ตัวพืชที่เอาไว้แทง จะเป็นพืชหางแยม แล้วก็หลัง Barbed Strike คือเน้นซื้อมาถูกๆอ่ะเพื่อนๆ คิดดูดิ health เลือดก็แค่นี้ speed ก็สูงนะครับ skill ก็จะเป็น Barbed Strike แล้วก็ Square Teeth การ์ดศูนย์ ผมเห็นว่าทีมเนี้ยมันไม่มีเกนจี้เว้ย ผมก็เลยพยายามเอาการ์ดศูนย์มาผสมให้ครบ อันนี้ก็เป็นเขา Feather Lung นะครับผม แล้วก็หางแยม เพื่อที่จะเอาไว้แปะพงแปะพิษ เวลาไอตัวปลาเราเนี่ยทำ damage จาก Allergic เนี่ยจะได้รุนแรงนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะให้ดู gameplay เวลาเล่นเจอ rank สูงๆเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูสัก สองสาม เกมแล้วกัน ก็ลองไปดูกันนะฮะนะก็มาเริ่มเกมแรกนะฮะ ก็เจอเหมือนของแรงเลยพอสมควรเลย ทีมกึ่งพิษ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Terminator ฮะ ก็นั่งส่องก่อนว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะ เริ่มเล่นมาก็ผ่านครับ การ์ดเราไม่ขึ้น โดนพิษไปสี่ สี่กะโหลกฮะ โอ้โห ข้ามสอง turn นี่เล่นแบบ เล่นแบบใจเย็นนะ พิษเป็นห้าแล้วอะ <laughs> Energy มีเจ็ด จะเล่นยังไงสิ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเข้าใจในทีมว่า combo เราเล่นยังไงแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ ก็ช่วยได้เยอะ อ่า อันนี้ครับ เริ่ม combo แล้ว ปลาเราออกเป็นตัวแรกเพราะว่าเราเจอทีมพืช Reptile Reptile นะครับ ก็เนี่ย Fragile กับ Allergic สองใบ จากจาก combo แล้วคือตั้งใจที่จะปิดพืชฝั่งตรงข้ามให้ได้เลยนะ แล้วกะจะปิด ในสองตัวแรกด้วย ปั๊บเนี่ยครับฟาจายแล้วอาราจิกจะแรงขึ้น เป็นผลถือว่าเป็น debuff นะฮะ ปั๊บ รอดไหมจ๊ะ พืชไม่น่ารอดแล้วไม่ได้ออกฮะ แต่ก็มีการทิ้งล้างเอาไว้เพื่อที่จะให้ combo ล้างอันนี้แรงขึ้นนะฮะ ตอนนี้สองต่อสองครับ จะทำอย่างไรนี่ตัดสินใจที่จะล้วงไปก่อนนะครับเนื่องจากตอนแรกดู speed แล้วเนี่ย เราล้วงสำเร็จด้วยครับตัวหน้าใช้มาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า หรือเปล่า ใช่ฮะล้วงสำเร็จเพราะยังไง เราก็ออก ทีหลังเขาสตันหายปุ๊บได้ล้วงว่ะ ป้าบ ป้าบแล้วก็โคทาโร่ gain energy มาอีกสองนะ Terminator เขาล่อแร่แล้วเหลือตัวหน้า อันนี้ผมก็ไม่ได้นับจี้เลยนะ ก็แค่พากไปด้วยแล้วก็ลองดูไปแล้วกันนะ จี้เรามีสี่ เล่นไป combo ล้างนะฮะ การใช้การ์ดล้างเนี่ยต้องใช้ตัวละอย่างละใบนะครับผมมันถึงจะแรงขึ้น เนี่ยครับแรงขึ้นมานิดหน่อย แล้วเขาก็ใช้การ์ดศูนย์มาใบหนึ่งเพื่อแยบ ตอนนี้ฝั่งนั้นน่าจะมีจี้สี่เลยนะครับ ประเด็นคือเขาจะแบ่งฆ่าเรายังไง และเราจะฆ่าเขายังไง จะใช้ศูนย์ทิ้งไว้ใบหนึ่งแล้วก็ผ่านครับ เหมือนจะปล่อยตายแต่ว่า ต้องใช้สองตัวถึงจะปิดได้พอดีฮะ เอาแล้วก็ยังอือหือระเบิดตัวเองไปฮะ ป๋าได้ออกก่อน เลือกที่จะใช้สไปกี้กับอาร์จิงนะครับเผื่อเจอเกาะหนา อ้าวแล้วก็แถมไปอีกหนึ่งใบครับ เทเซฟ โอ้โห เหลือ ห้า จี้กับ Terminator ที่เหลือเลือด เก้าสิบสี่ ผลมันออกมาแล้วครับทุกคน นี่แล้วดูฟาจายมันจะทำให้เกาะแตกได้ง่ายๆครับ เรียบร้อย อ่า เกมต่อมาครับผม มาดูทีม แพนบีทเบิร์ดกันบ้างนะครับผม จริงๆถ้าเจอกับแพนบีทเบิร์ดเราก็น่าจะพอสู้ได้นะ ดูจากทีมแล้วก็พอชนะทางอยู่ ถือว่าสูสีฮะ นกของเขาเป็นนกล้วงด้วย เปิดเกมมาเราเล่น combo Barb Strike ไปก่อนนะครับ ใช้การ์ดแมลงของเพื่อน แล้วก็ใช้ Barb ไป หนึ่งอันเพื่อจะเอาพิษ ฝั่งตรงข้ามมาเกาะอย่างหนาเลยฮะ ฟักทองสองใบแน่ๆ ก็ได้แปะพิษไปสามอันนะ สามกะโหลก อ้าวแถมไปอีกหนึ่งฮะ แปะพิษไว้ก่อนเพื่อที่จะได้อาร์จิกมันๆนะครับผม อ่าเหลืออีกสี่เล่นอะไรดี ใช้อาร์จิกสองใบครับ เนื่องจากว่ามิเกียเขาคงคิดแล้วว่า แพนมันใช้ฟักทองไปหมดแล้ว น่าจะยังไม่ขึ้นมาในเร็วๆนี้นะครับ ก็เลยใช้ไป อาร์จิกไปเลย แล้วก็คง โชคดีด้วยแหละ <laughs> กันนกล้วงได้พอดีอะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช้นี่โดนนกล้วงตายแล้วนะ แต่ปัญหาก็คือนกจะล้วงซ้ำหรือเปล่า การ์ดเขาจะขึ้นหรือเปล่า ใช้ฟาจายไปหนึ่งใบ คอมโบได้นะ อ่า คอมโบด้วยพิษ โอ้โห ล้วงซ้ำครับ ไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอน อย่างโหด อ่า แล้วก็สามารถเก็บพืชเขาไปได้เหมือนกัน ตอนนี้คือบีดคือปัญหาของทีมนี้แล้วนะครับ เนื่องจากแพ้ทางเรามีทั้งเล็บไทยทั้งพืช ถ้าเราเก็บบีดได้ไว ก็น่าจะเอาลงอยู่นะ เนี่ยครับ เห็นไหม สกอร่าคนนี้ถือว่า skill play สูงมากนะ รู้ด้วยว่าบีดคือตัวปัญหา ต้องรีบกำจัดจุดอ่อนไปก่อน เขาก็เล่นมาสองเลยฮะ จุกๆไป Gain Energy ถึงจะเบาแต่เราก็ต้องเอา damage ครับตอนนี้ ทำให้เยอะที่สุด อัดให้เยอะที่สุด หกสิบ เรียบร้อยครับ เข้า last stand ฝั่งนั้นก็จะมีสองใบนะ ถ้าฆ่าบีดได้เมื่อไหร่ เกมจะเป็นของเรา เขาจะเอาบีดเล่นหรือจะเอานกเล่น อ่า เอาบีดเล่นให้คุ้มค่านะ เก็บพืชไปได้ แล้วเราก็เกณฑ์ Energy มา สามจี้กับเขาอีกฝั่งเขาที่ไม่มีจี้เลย แต่ก็น่าจะมี all out ได้อยู่ ก็ all in ไปเลยฮะ เกาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับเล็บทายที่ชนะทางนกก็น่าจะเอาเราไม่ลงฮะ เรียบร้อย มาดูอีกสักเกมนึงนะครับ ต่อมาเจอกับทีมสองปลาหนึ่งพืช โอ้ ปลาตัวหนึ่งมีปากเทอร์เลอร์ชอมด้วยนะ แต่เท่าที่ดูแล้วตัวสุดท้ายก็ไม่ได้มีการแมลง combo คือปากเทอร์เลอร์ชอมเนี่ย <laughs> เอามาแล้ว combo ไม่ได้นะทีมนี้ เหมือนเอามากัดพืชอย่างเดียว อะไรประมาณนั้นนะ ไม่ได้เน้น combo เทอร์เลอร์ชอม หรือว่าเขาอาจจะเน้นแก้มแดงเพื่อความน่ารักก็ได้ เกมแรกจะเล่นยังไงครับ อือหือ จัดแบบซาเวจ เกลี้ยวกาด ไม่รู้ว่ากลัวโดนขโมยจี้หรืออย่างไร อัดเข้าไปพิษเต็มกระบาลทั้งทีมเลยนะ แต่ก็อัด อัดเขาเกือบตายได้ นี่เขาก็ปล่อยพิษมาแล้วก็มงไปสองดีแรงๆอะ จุกๆไป เล่นจนจี้หมดเลยทีเดียว อื้อหือ กะโหลกเต็มไปหมดเลย มันใช้การ์ดศูนย์ให้คุ้มค่านะ รู้อยู่แล้วว่าจะตาย เอื้อ ก็เสียชีวิตไปหนึ่ง ปึ๊บ ฟาจายอาร์จิก เผื่อเขาพัมกินมาเราจะได้เจาะเกาะเข้าหนักๆนะ ในจังหวะนี้ก็ที่ไม่เล่นตัวหลังเยอะเพราะว่าเผื่อเขาใส่เกาะหนาจนอาร์จิกแล้วแบบติดลาสแตนก็เลยทิ้งโกทาโร่ไว้ใบหนึ่ง แต่ถ้าตายก็ได้ไปเกณฑ์ที่จากปลาครับ ถือว่าคุ้มค่าตอนนี้ ฝั่งเขาก็ไม่เล่นเหมือนกัน ตอนนี้เขาน่าจะเล่นแล้ว นี่ก็เลยตั้งใจจะฆ่าปลาเขาเหมือนกันนะครับ มีคอมโบล้างใส่ไปเซตหนึ่ง ถ้าเกาะหนาไม่มากอาจจะเอาลงได้ นี่ไงครับ เทอร์เลอร์ชอม เอามากัดทำ damage แบบนี้นี่เอง โอ้นี่มาใบเดียวครับก็เลยรอด ด้วยความที่เกาะเป็นร้อยนะฮะ กลับเขาให้ โอทาโร่ไปหนึ่งล้างไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับจาก combo แล้วก็เรียบร้อยเก็บไปได้ แต่ก็ปางตายเหมือนกันนะ ก็น่าจะต้องทิ้งแล้วนะครับผมเล็บทาย แล้วก็ทีมนี้เวลาเจอปลาเนี่ย บอกได้เลยว่ายิ้มฮะ เพราะว่าปากของเราเนี่ยเป็นไวโซซีเรียส กินปลาโดยเฉพาะนะ และเป็นปากของเล็บทายด้วยชนะทางปลา อันนี้ก็ดูดเลือดกลับมาก่อน ที่เสียจากพิษไปก็เริ่มกลับขึ้นมาเต็มหลอดนะ เราเหลือสี่ใบ ถ้าใส่หมดก็ได้เกาะร้อยหกสิบ โดนชุดเดียวไม่น่าตายอยู่นะ แต่ปัญหาก็คือ เขาจะเกาะหนาแค่ไหนดูจาก part แล้วเนี่ยมีแบบ เกาะห้าสิบมีหลังไบเดนอีกห้าสิบ เล่นแบบใจเย็นนะ โอ้ยฝั่งนั้นเขาใช้ เขาเก็บไว้ตาหน้าสี่ใบ เขาเก็บไว้ตาหน้าสี่ใบเหมือนกันนะ แต่เราก็ เหมือนวัดพลังกันเราก็เก็บไว้ตาหน้าสี่ใบเหมือนกันนะ แล้วเขาเนี่ยฟาใจขึ้นแล้ว ถึงเกาะหนาแค่ไหนเกาะก็จะบางลงสองเท่านะครับ อ้าวแต่ไม่ใช้เหรอ เราจะไม่ใช้ฟาจายอย่างนั้นน่ะเหรอ เออต้องใช้สิ เหมือนรู้ใจผมนะ <laughs> นะเห็นไหมถ้าไม่ฟาจายนี่บอกเลยว่า ยังไงก็ไม่เข้าอะ โหนี่เขากะดึงเชงไว้เล่นตาหน้าอีกนะเนี่ย หรือไม่ก็อาจจะการ์ดไม่ขึ้นนะโอ้คีด้วย แต่ว่านี่ฮะเรามี ยาละลายเกาะ ละลายหายไปเลย เนี่ยเพียงพำแล้วชนะแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมเกสโนวาหรือทีมปาอินดี้ของผมนะครับที่จัดมาในแบบราคาประหยัดอยากลอง combo แล้วเป็นทีมนอก meta แต่พอเอามาใช้งานจริงเนี่ยมันค่อนข้าง work เลยทีเดียวมันไปได้ไกลมากๆสามารถเก็บขวดได้เยอะด้วยนะฮะ ก็จริงๆแล้วจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราได้คิด combo ได้จัด combo ตามใจเราได้หลากหลายนะเพราะว่าตัว Axie เนี่ยมันก็มี part มีชิ้นส่วนที่แตกต่างกันไป แต่ว่า มันจะลงตัวหรือไม่มันก็อยู่ที่ จินตนาการของเพื่อนๆแล้วนะครับผม แต่เนี่ยมันลงตัวพอดีไง ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปลองคิดต่อยอดได้ แต่ว่าถ้าจะแบบไปหาชิ้นส่วนเหมือนกัน เป็นเหมือนพวกทีม meta ที่แบบคน breed ออกมาเยอะมันก็ไม่ได้ ถูกไหม เพราะว่าอย่างปลาตัวเนี้ยมันก็มีแค่หนึ่งเดียวในเซิร์ฟแล้วนะครับ อาจจะต้องหาแบบพวก skill ใกล้เคียงกัน นั่นแหละ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปลองได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ